ตอนนี้พามาที่สะพานรักแสม ใครโยกวะ
เอาตรงนี้ก็ได้นะลูกค้า
นู่นปูปูปูนู่นก็ปู
ปูอยู่ตรงนั้น
ปูเต็มเลย
นี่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 
ใช่ตรงนั้นก็มี
นี่ปล่อยปูใส่ส้มตำตัวใหญ่
ตรงนี้ปูแสม
ปูใส่ส้มตำ
ต้นไม้
แบมอย่ากระโดดไปจับนะลูก
ลากก็ปู
บ้านแม่ค่ะปูใส่ส้มต
อ๋อตรงนี้เขาให้ปล่อยลงไป
อยู่ในนี้ไม่ไม่ร้อนเนาะ
ใช่ ไม่กลับแล้ว
อยู่อีกคืน
ปูดอง
หวัดดี ว่าไง
คุยกับปูได้แล้ว
นี่มันยิ้มด้วยอ่ะ
อ้าว โอ้โห
ำเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม เหนื่อย
เฮ้ยเราไม่เหนื่อยสิ
เออ
เรามาเที่ยว
ผอมแน่งานเนี้ย
ไม่กลับไปยิ่งกินเยอะกว่าเดิม
กินสตรอเบอรี่
จะกินสตรอเบอรี่ที่ไหนอะลูก สตรอเบอรี่ทาวไม่มีสตรอเบอรี่ขาย
อ่ามันจะมีแค่รูปสตรอเบอรี่เป็นสวน
ต้องไปเอาลิ้นเลียว
ถ้าถ้ามีอยู่ตรงตลาดสตรอเบอรี่
อืม
ตอนนี้มันออกแล้ว
อืม
ต้องไว้ซื้อที่ตลาดแล้วลูก แล้วเราก็เอา
หนูหวังอะไรเนี่ย
สตรอเบอรี่ทาว
หนูหวังไปสตรอเบอรี่ทาวเพื่อกินสตรอเบอรี่เหรอ
มันไม่ใช่สวนสตรอเบอรี่นะลูก
เออ
มันจะเป็นแค่รูปปั้นที่เป็นสตรอเบอรี่เขาถึงเรียกว่าสตรอเบอรี่ทาวน์เฉย
อืม
ๆรูปปั้นที่มันเป็นที่เขาอยู่อะ town town คือตึกอะลูกอืม
เขาพังหมดแล้ว
แล้วเนี่ยคะ
อ๋อมันต้องเขย่าให้เย็นเหรอเขย่าให้แข็งเหรอ
ใช่ มันริมริมมันแข็งนะแต่ตรงกลางมันยังเป็นน้ำ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อต้องเขย่าแรงๆอย่างนี้
อ๋อ
นี่